ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ได้ครับ netsiraphop ครับ
ครับ JamesSu ภมงคลครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้สองคนนี้
ก็
ก็เอา
ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็ happy ดีครับผม
พูดในเรื่องไหนนะพูดในเรื่องงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะชีวิต
ก็
อ๋อ
ส่วนตัวก็ได้เป็นยังไงบ้าง
อ่าชีวิตส่วนตัวก็ได้
ตอนตอนอ่าตอนตอนนี้เราก็เพิ่งถ่ายเรื่องเซนอ่าเซนสับรางเสร็จไปครับแล้วก็
ใช่ครับผม
ตอนนี้เราก็จะเริ่มไปที่ซีรีส์เรื่องพี่เจตคนกลางแล้วครับ
ใช่ครับเราก็เมื่อวานเป็นวันเกิดน้อง
ใช่ครับ
ใช่เราเหมือนกับ ก็มีน้องก็ไลฟ์สดครับผมก็มีของขวัญเต็มเลยแล้วก็เหมือนกับจะมีเซอร์ไพรส์นิดๆหน่อยๆครับเหมือนกับผมก็ให้เค้กน้องเขาครับผม
ใช่ ใช่มีเซอร์ไพรส์ ใช่ครับผมก็ชีวิตของเราช่วงนี้ก็จะทำงานด้วยกันบ่อยมากขึ้นครับก็มีแบบไปกินข้าวกันบ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอะไรอย่างนี้ครับผมในช่วงเวลาพักผ่อนอะไรอย่างนี้
ใช่ เบื่อยังเบื่อพี่ยัง
ยังยังไม่เบื่อ
อ๋อยังยังไม่เบื่อ
อืม
ไม่ครับแล้วก็ตอนนี้พวกเรามีเวิร์กช็อปพี่เจตคนกลางครับผมน่าจะถ่ายทำประมาณปลายเดือนกุมภานี่แหละครับผมก็
ใช่ครับต้องรอติดตามนะครับ
ใช่ครับแล้วก็เหมือนกับพวกเรามีแบบก็ฟิตเนสกันด้วยใช่ไหมเพื่อที่จะเหมือนกับแบบ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เหมือนกับเขาเรียกว่าไงแบบ firm ใช่เข้า character ครับแบบน้อง่เอื้อหรือพี่คิงอย่างเงี้ยครับผม
เข้า character ใช คิงใช่ครับ
งั้นขอย้อนกลับไปถามหน่อยวันเกิดเป็นยังไงคะ
อ่า
วันเกิดก็
จุกฉลองวันเกิด
อ่าทุกฉลองอ่ะเอาเอา
ไม่ เรา
pre-birthday ก่อนเป็นไงอ่ะ
อ่า พี่ birthday ก็ตอนนั้นก็พี่พี่เนทก็พาแบบไปกินข้าวไปกินร้านเนื้อย่างอะไรเงี้ยซึ่งเจเป็นคนที่ชอบกินเนื้อมากแต่พี่พี่เนทจะเป็นคนที่ไม่กินกินเนื้อเลยเอออะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังพาเราไปครับก็เซอร์เซอร์ไพรส์เค้กส้มอะไรอย่างงี้ครับผมแล้วก็ตอนวันเกิดก็ถ้าถ้าผมพี่พูดถึงเรื่องจุ๊บอะคือจริงๆอะเราจะหอม
อืม ไม่กินเนื้อครับผม อืม เขายังไม่ได้ถามเลยนะคุณแปลว่าแปลว่าคุณแบบเหมือนกับติดใจหรือเปล่าติดใจจุ๊บนั้นเหรอ
ไม่ เขาพูดขึ้นมาเลย
เขาพี่เขายังไม่พูดเลย
เขาบอกว่าแบบจุ๊บมันเกิดใช่
อ่านิดนึงนิดนึงอ๋อนิดนึง
ก็นั่นแหละครับก็เจมันจะหอมแก้มพี่เขาเพราะว่าแบบเป็นการแบบขอบคุณที่แบบเขามาช่วยแบบมาคอยแบบมาคอยซับซับ
อ่า
support เราหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่เกิดอุบิเหตุขึ้นตรงที่แบบเขาจะมาหันมาถามหรือหันมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบโดนไป
ครับผม เอาตรงเชื่อว่าผมแกล้ง
ฮะ ใครๆก็ดูออก
อ้าวเหรอ
คุณไม่คิดว่าใจมันแบบดึงกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอ อ ไอแต่ผม
ผมยังตกผมผมมาช็อกใช่
ไม่ ตกใจเหรอผมผมเอาจริงๆผมก็ช็อกแต่ว่าผมไปอ่านทวิตเหมือนกับเขาบอกว่าผีผลักผีผลักเหมือนกับเออผีผลัก
คุณมันเป็นแรงดึงดูด
แรงดึงดูดเลยเหรอพี่
แรงดึงดูดของคู่
เฮ้ย อย่างงี้ต้องมีอีกแล้วป่ะ <laughs> เราเล่นเราเล่น ผมแซวเล่นผมแซวเล่น
ครับผม
เอ้ยหรือว่าอยากมี
ครับผม เฮ้ย
อืม
มันมันต้องให้คนอื่นพูดพี่ผมพูดไม่ได้
ผมพี่พูดไปแล้ว
เอาพี่พูดไปแล้วเหรออ๋อไม่ผมแซวแซวใช่ครับผม
<laughs> ครับผม
อ่ะแล้วเรามีของขวัญอะไรให้น้อง
ก็จริงจริงๆอ่ะเนทอะเลือกยากมากเพราะอย่างที่บอกไปคือเนทอ่ะก็ถามน้องเลยว่าน้องอยากได้อะไรเพราะว่า
โอ้ ใช่
คือเอาตรงน้องก็เหมือนกับ น้องน้องก็มีทุกอย่างแล้วแล้วทีนี้เนทรู้สึกว่าแบบอ่ะถามตรงๆเลย
ไม่คิดว่าเขาขาดหรอ
ไม่
ก็ น้องก็จะขาดอะไรก็ผมนั่งอยู่นี่
จะ
ขาด
โอเค
<laughs> ผมล้อเล่นผมแซวเล่น
ครับผมก็ นั่นแหละไม่
คุณอย่าเพิ่งหักไม้พายเรา
ไม่ไม่
อ่ะอยากรู้หัก
สิเออ
ไม่ไม่คือผมก็บอกเขาไปเลยว่าแบบผมอยากได้แบบเสื้อตัวนี้อะไรเงี้ยแต่คือไซส์มันหมดอะไรเงี้ยใช่ผมก็ก็เลย
มาอ่ะ เออ ไซส์มันหมดครับผม
อ่า
บอกเขาว่าแบบเออจะซื้ออะไรมาให้ก็ก็ได้จริงๆเค้กก็พอแล้วอะไรเงี้ย
ไม่แต่จริงจริงๆอะผมจะซื้อแก้วมังกรให้เขาแต่เขาก็ไม่เอาเนี่ยแล้วคุณบอกว่าอะไรก็ได้
ถ้าเอาก็แย่แล้วล่ะอันนั้นไม่ได้อะ
อ๋อเหรอ
งั้นถามเจมส์เลยค่ะมีมีแฟนเป็นคนรวยดีไหมคะ
โอ้ยผมยังไม่มีมีแฟนครับตอนนี้
ไม่เขาถามว่าถ้ามีถ้ามี
อ๋อ ถ้ามีแฟนเป็นคนรวยจริงๆแบบไม่ติดเรื่องเงินเลยพี่แบบ
อยากได้แบบสนามใหญ่ๆนะ
โอ้ยจริงๆแบบเราไม่ได้แบบห่วงเรื่องทรัพย์สินเลย
เออ แต่อ๋อแต่จริงๆบ้านผมว่างนะ
อะ
บอกเฉยๆบอกว่าพี่ว่างว่าง
ว่างว่างเหรอ ว่างเหรอ
ใช่เพราะตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว
อ่าครับผมถ้าผมพี่อยากเข้าไปนอนบ้านเนี่ยก็ได้นะ
โอ้ยเขาไม่ต้อนรับพวกพี่หรอก
เอ้ย
เอ้ยเขาใจกว้างจะตายจริงๆเขา
เอามาจับมาจับ
ไม่เขาอาจจะใจกว้างแบบของคนคนเดียวไง
เออ
อ๋ออันนี้ก็ต้องลองพี่เพราะผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน
ก็ลองได้ลองได้ลองได้
ลองกับคนที่เขาใจกว้างอะนะ
ไม่ลองถามพี่ว่าไปนอนเปล่าได้คือยินดีครับยินดี
<laughs>
เออไหนๆก็เคยไปบุกบ้านเขาแล้วเออ
เออ
ไม่เว้ย
จริงๆอ่ะเข้าบ้านผมผมก็ที่บ้านไม่ว่านะครับ
ใช่ครับผม
เข้ามาเลยได้หมดเลย
ใช่ใครๆก็เข้าได้
ที่บ้านชอบไหมคะสะใภ้แบบนี้
ครับอันนี้ก็ต้องถามที่บ้านแหละครับผมแต่ว่าเขาคือเขาว่าบอกเน็ตอยู่แล้วว่าแบบเวลาเน็ตรักใครเขาก็ยินดีอยู่แล้วครับผมใช่
คุณแล้วคุณเรียกสินสอดแพงเปล่า
โอ้ยผมถ้าเผื่อแบบใจรักกันก็ไปฟรีได้ครับไม่เป็นไร
รักหรือยังคะ
เอาละเอออ่ะผมไม่พูดแล้วดีกว่าให้พี่เขาชงเลยดีกว่าผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวเขาถาม
พี่เขาเขาชงเข้มอยู่นะเอาจริงก็ชงเข้มมากนะ
เออเครียดอยู่นะ อ่ะอ่ะเอาคุณตอบหน่อย
<laughs> ไม่ก็แบบ
รักหรือยังคะ
คือหมายถึงรักแบบไหนครับรักแบบไหน
เอ้ยรัก
ก็แล้วแต่คุณเขาเออ
รักก็คือรักอะค่ะ
เออ
อ๋อก็รักครับผมใช
เออ่
ก็รักครับรัก
ขันหมากต้องพร้อมแล้วนะคะพี่เนท
อืม
เอ้ย
โอ้
เขารักผมเหรอผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
เอาเอานี่เข้าไมค์มันพี่เหรอ
อันนี้ อันนี้คือมามีคุณปะเนี่ย
มาพี่ผมเหรอ
มามีครับเรียกเรียกสินสอดเบาๆก็พอครับอืม
ครับประมาณนั้น
แต่ถ้าต่อให้พี่เอ้ยพี่เนทดูแลน้องเจมส์ดีอยู่แล้ว
อืมดีป่ะดีป่ะพี่ดูแลดีป่ะ
ใช่ครับก็แบบ ก็แบบเป็นที่ปรึกษาได้เราก็แบบคอยช่วยเหลืออะไรจริงๆเราก็คอยแบบช่วยช่วยกันแบบเวลาแบบเราแบบไม่เข้าใจกันหรือว่าแบบมีปัญหาแบบจากภายนอกมาอะไรเงี้ยเราก็แบบคอยช่วยกันตลอดใช่
อืม อืมแล้วก็คุยกันแล้วก็ค่อยๆปรับกันนะครับผม
ใช่ครับเขาบอก
แล้วเราจะได้เห็น vlog การไปเที่ยวของคู่นี้
อ๋อจริงๆมีกระบี่
จริงๆก็เจมอ่ะไม่เออใช่ใช่มีทางที่กระบี่ด้วยแล้วก็เจมก็ถ่าย
อืม
vlog วันเกิดเจมไว้ด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องรอติดตามนะครับ
เราติดตามครับว่าเจมส์จะทำเสร็จวันไหน
ไม่
อ๋อโอเคโอเคโอเคใช่ก็เดี๋ยวเราติดตามพวกเรานะแต่ว่าพวกเราก็ถ่ายไว้ไว้บ้างแล้วเนาะครับ
ใช่ครับถ่ายถ่ายไว้
ใช่
คุณปีนี้เขาซุกให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณแล้วคุณจะให้อะไรเขาก็เป็นวันเกิด
บ้าง
เออปีหน้าเนี่ยโห
เขา
ไม่
ไอ้ยปีนี้สิปีนี้
ปีนี้คุณคุณต้อง
ปีนี้ปีนี้ปีนี้
วันเกิดวันวันเกิดผมวันที่เท่าไหร่
วันที่แปดแปดกรก
อ่า
เดือนอะไรอ่ะ
ฎาคม
อ่ากรกฎาครับกรกฎา
แปดกรกฎาคมครับ
อ่ะงั้นคุณต้องเตรียมแล้วนะจะซุกหรือจะอะไร
โอ้ยไม่ผมจะไม่ให้แบบนั้นเพราะว่าแบบ ไม่รอดีกว่าเดี๋ยวรอดูดีกว่าใช่
ใช่ต้องรอดูดีกว่าครับเดี๋ยวไม่ลุ้น
พี่เนทอยากได้อะไรคะโบติดอกอะไรวะคะ
อ๋อจริงๆผมได้อะไรก็ได้ครับที่แบบน้องเต็มใจให้อะครับใช่
อืม ใช่
เอองั้นใจเราต้องมาแล้วแหละ
ใช่ มาเจอแน่
เออ
เจอแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
พี่ออฟผูกโบ
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยนั่นสิ ของขวัญล้ำค่านะครับเนี่ยเปิดมาอ้าวพี่ออฟ
อ๋อ <laughs> เกือบเลยครับ
แล้วเป็นไงการเตรียมตัวกับพี่เจมส์ต่าง
อืม
อ๋อก็ตอนนี้ก็เรากำลังจะเวิร์กช็อปกันอยู่ครับผมก็เวิร์กช็อปไปได้สัก ครึ่งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวจะเวิร์กช็อปพร้อมบทครับแล้วก็
ใช่ ใช่ครับตอนนี้รอบทอยู่
อืมใช่ครับน่าจะได้ถ่ายทำประมาณ
ปลายเดือนกุมภาเนี่ยครับผม
ใช่ถ้าตามกำหนดนะน่าจะปลายเดือนกุมภา
ใช่แต่ว่า acting ก็เข้มข้นดีนะครับผมเพราะเหมือนกับแบบเราสองคนก็เหมือนสี่คนเราสี่คนก็เหมือนกับได้เรียนรู้กันเหมือนกับ เข้าใจตัวละครมากขึ้นเหมือนกับบุคลิกของแต่ละตัวละครอย่างเงี้ยครับการเดินหรือการที่แบบต้องโตกว่าตัวเองเหมือนกับทำให้ตัวเองเป็นโตขึ้นนะครับผมใช่
อืมใช่ ก็เหมือนแบบเจาะ character แล้วก็แบบว่าให้มันใกล้เคียงกับคนวัยทำงานมากๆครับผมแบบคนออฟฟิศใช่ครับท้าทายมาก
ใช่ครับอันนี้ก็ท้าทายพวกเรา
เรียกได้ว่าแฟนๆเตรียมรอความฟินจากคู่นี้ได้เลย
ๆอ๋อจริงๆก็แบบจากคู่พี่ทอมมี่กับจิมมี่ด้วยใช่ครับ
หรือว่าไม่ต้องรอเพราะว่าจริงๆก็ฟินอยู่แล้วนะชีวิตจริง
อืมจริงๆเราก็ทำตัวปกติ
เอ้ยอันจริงๆอะปกตินะครับผมแต่ว่าถ้าพี่ๆคิดอย่างนั้นก็ก็ไม่ติดครับ
เราปกติ
เออ
<laughs> เออผมก็
งั้นถามเน้นหน่อยค่ะกับหนังที่เพิ่งเข้าโรงเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับผม ก็จริงๆบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงก็เข้ามาสักพักแล้วนะครับก็ถามว่ากระแสดีก็คือเหมือนกับ feedback ก็มาถึงเน็ตก็ดีครับเหมือนกับ ก็ผู้ใหญ่ก็เหมือนกับมา direct message ชมเหมือนกันว่าแบบเออแบบไม่เคยเห็นเนเล่นแบบนี้มาก่อนเพราะเหมือนกับเอาตรงแต่ก่อนนั้นเนเคยเล่นแต่เหมือนกับนักเรียนตีกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ประสบการณ์วัยเด็กครับแต่พอมาเรื่องนี้ก็เหมือนกับเราได้ประสบการณ์ได้ลองอะไรใหม่ๆครับผมก็
อืม
ก็ท้าทาย acting ดีครับแล้วก็เหมือนกับพอไปส่องใน Twitter หรือ feedback มันก็โอเค เหมือนกับดีใจเหมือนกันครับ
งั้นถามเจมส์หน่อยเห็นที่ในโรงโรงหนังเราเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะ
จริงๆก็เราอยู่กับเขาตั้งแต่ช่วงที่ถ่ายทำตั้งแต่แรกจนถึงต้นนะครับเราก็แบบเราก็ไม่ได้รู้ว่าแบบเขาเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแต่แบบพอตอนนั้นที่เขาถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแบบบทแบบเออแบบกดดันนู่นนี่นั่นมีหลายๆอย่างมีคนชมอะไรเงี้ยแต่เราพอไปดูหนังจริงๆแล้วแบบเออเขาก็เก่งจริงๆแบบเก่งแบบว่า
อืม อืม
เก่งแบบเก่งกว่าแต่ก่อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขาครับแล้วชอบการที่แบบเขาคอยพัฒนาตัวเองอยู่เสมออะไรประมาณนี้
ใช่ครับเพราะเหมือนกับตอนที่ถ่ายทำอยู่ก็เราก็โทรไปคุยกับน้องปรึกษาน้องเนี่ยนะครับว่าเออแบบเหมือนกับเครียดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับ
อืม อ่าเครียดด้วยใช่
ระบายแล้วก็พูดคุยกับน้องว่าแบบควรทำยังไงดีอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืมครับผมแต่แบบพอเห็นผลงานออกมาก็รู้สึกแบบ ภูมิใจ
ใช่ขอบคุณครับผ่ม
ใช คือแบบได้รับคำชมเยอะจริงๆครับใช่ประมาณนั้น
อืม ครับ
เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นเขาเขาเจออะไรไม่รู้แต่ตอนนี้เขามาเจอเราแล้ว
เอ้ยเอ
อืมจ้ริงๆเราก็อยู่กับเขาตอนที่เขาเจอเยอะๆแล้วครับใช่ครับเป็นที่ปรึกษาให้
ย <laughs> เออ
อ่ะค่ะงั้นให้เน็ตเจมส์ค่ะฝากความคิดถึงถึงแฟนๆแล้วก็ให้ฝากเตรียมติดตามผลงานของเราด้วยค่ะ
กัน อ่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวพี่เริ่มก่อนเลย
ได้ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาติดตามพวกเราสองคนนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเพิ่งรู้จักกันแต่ก็ขอให้ติดตามไปนานๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะ
ครับ
เสิร์ฟผลงานเรื่อยๆออกมาให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันครับมีผลงานอะไรบ้างครับคุณเจมส์
ครับผมตอนนี้เราก็เพิ่งถ่ายทำเซียนสับรางเสร็จไปแล้วนะครับผมก็จะฉายทาง วี ที วี น่าจะเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตาม
ครับผม พี่เจตคนกลางครับแล้วก็อย่าเล่นกับอานนท์ด้วยนะครับผมแล้วก็นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อของทางค่ายเราด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับพี่ๆน้องๆเรา
ใช่ครับแล้วก็
ใช่ครับผม
บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงด้วยนะครับถ้ายังไม่ออกจากโรงก็ฝากไปติดตามดูด้วยนะครับ
เป็นหนัง <laughs> ครับแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะฟังเพลงของค่ายเราก็หากเธอเคยรักใครนะครับก็สามารถ search ได้ในดูมันดิทีวีนะครับ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ